ใส่ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม แล้วใส่ได้ทั้งสองด้าน นี่ ใส่ได้เลย สองด้านย่ามอื่นไม่มีนะจ๊ะ แล้วข้างในมีซิป ซิปใหญ่และข้างในมีซิปอีก มีซิปต่างหากอีกข้างในแล้วมีช่องใส่ปากกามีช่องใส่โทรศัพท์การตัดเย็บรวดเร็ว perfect แล้วมึงจะหาย่ามที่มีสายสะพายยาวแบบนี้ ไม่มีขายที่ไหนจ้ะมีแค่ที่กูที่เดียว ย่ามเนี้ยมันเหมือนย่ามที่พระใช้แต่สีของกูจะฉูดฉาด ถ้าย่ามพระใช้สายสะพายจะสั้นมึงสะพายแล่งแบบนี้ไม่ได้ แต่ถ้าย่ามกูสายสะพายจะยาว ดังนั้นมันต้องแพงกว่าปกติเพราะอะไรเพราะของกูสั่งพิเศษ สั่งตัดพิเศษ โอเคนะใครต้องการซื้อซื้อใครไม่ต้องการซื้อไม่ต้องซื้อ ใครซื้อแล้วลำบากไม่ต้องซื้อใครไม่ลำบากซื้อไปเลยจ้ะ กูพูดว่าไงจ๊ะถ้ามึงไม่มีปัญญาซื้อไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องพูดว่าแพง คำว่าแพงแสดงว่าสิ่งนี้ ไม่ได้ขายเพื่อมึง ฟังกูนะ แสดงว่าสิ่งนี้ไม่ได้ทำขายเพื่อมึงเพราะมึงไม่มีปัญญาซื้อไม่ควรซื้อ โอเคนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเพราะกูไม่ได้ขอให้มึงซื้อ โอเคนะ ง่ายๆแค่นี้เลยใครพอใจในการซื้อซื้อใครไม่พอใจในการซื้อไม่ต้องสารแหน่พูด โอเคนะ ง่ายๆแค่นี้เลยแค่นี้เลย ไม่มีตังค์นั่งเงียบๆไม่ต้องพูดเยอะให้คนมีตังค์เขาซื้อ ไม่มีตังค์ไม่ต้องพูดเก็บเงินไว้แดกข้าว โอเคนะจ๊ะเก็บเงินไว้แดกข้าวไม่ต้องซื้อ ผ้ากูดีของกูดี เพราะฉะนั้นมึงอย่าเที่ยวไปบอกของใครเขาแพง แค่เพราะมึงไม่มีปัญญาซื้อก็เลยบอกของชาวบ้านเขาแพง ดังนั้นของเขาไม่ได้แพงแต่แค่มึงไม่มีคุณสมบัติกับของอันนี้ โอเค น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้าอย่าลืมซื้อน้ำพริกน้ำพริกในตะกร้ามีจ้ากูก็ไม่ได้หยิบน้ำพริกลงมา หนังสือเล่มหนึ่ง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้า แอดมิน แอดมินช่วยกรุณาดูคนที่พิมพ์ซ้ำด้วยนะจ๊ะกูเห็นหลายคนมากพิมพ์คำว่าแพงแพงซ้ำหลายรอบมาก กรุณามองแล้วเป้วมันถาวร เนี่ยกูเห็นมันพิมพ์อีกแล้วเนี่ย แอดมินอยู่ไหมจ๊ะ แอดมินกูต้องเพิ่มแอดมินไหมเนี่ย ฮะกูเห็นมันฝัดข้อความไม่รู้กี่ข้อความมาเนี่ยยังปล่อยมันอยู่เนี่ย นั่งดูเลย มันพิมพ์แค่ซ้ำสองรอบเนี่ยต้องเป้ด้วยเลยคำว่าแพงอย่างเงี้ยไม่ควรเก็บเอาไว้เลย หนังสือจ้าทุกคน นี่จ้า หนังสือดีมากจ้า ดีสุดๆจ้าเล่มหนึ่งหนังสือที่ด่าได้ เป็นหนังสือที่ด่าได้ นี่จ้า หนังสือเล่มหนึ่งกดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้าทุกคนกดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้าตะกร้าจ้า น้ำพริกในตะกร้ามีนะกูขายแป๊บเดียวกูแป๊บเดียวจริงๆด้วย เดี๋ยวกูจะไปแล้ว แค่ไหนแค่นั้น กดซื้อน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้าทุกคนน้ำพริกในตะกร้าได้เลยจ้าปล่อยวางไม่วางจ้า ไม่วาง มึงจำไว้ในขณะที่กูขายของ คนพิมพ์ปั่นป่วนไม่ควรอยู่ แต่เวลาก็เวลากูสอนธรรมะกูจะปล่อย บางคนที่กูปล่อยได้กูจะปล่อยแต่ถ้าเวลากูขายของกูไม่ปล่อย เพราะมัน discredit ร้าน มึงเข้าใจคำว่า discredit ไหม เอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้วเหรอเนี่ย กูไปเอาออกนอกจอตอนไหนวะเนี่ย โอ้ กูยังไม่ได้พูดถึงแพลตฟอร์มอื่นเลยมันบอกว่ากูดึงคนไปแพลตฟอร์มอื่นอีกแล้ว กูเหนื่อยจะพูด แล้วไม่รู้โดนกี่วันเนี่ย เดี๋ยวนี้นะตะกร้า เป็นบ่อยเกินอ่ะทั้งทั้งที่กูไม่ได้พูดเพจกูไม่ได้พูด Facebook TikTok YouTube ไม่ได้พูดอะไรเลยแต่บล็อกตะกร้า เนี่ยเมื่อกี้ที่กูพูดมีมั้ยสักคำหนึ่งมีมั้ยไม่มีแล้วกูจะบอกให้นะตะกร้าอุทธรณ์ไม่ได้ ไม่สามารถอุทธรณ์ได้ทำอะไรก็อุทธรณ์ไม่ได้เนี่ยโดนสองวัน กูยังไม่ได้พูดช่องทางไหนเลยโดนสองวัน เรียบร้อย ช่องทางการทำมาหาแดกกู น่าเบื่อมากเบื่อแบบน่าเบื่อแบบสุดๆมั่วแบบมั่วไม่รู้จะมั่วยังไง เหนื่อยใจ น่าเบื่อมากกับ TikTok ทำมาหาแดกยากสุดๆ อาใครต้องการซื้อไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ ใครต้องการซื้อไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ ในตะกร้ามันยังซื้อได้ แต่มันปักตะกร้าไม่ได้ แล้วเวลาปักตะกร้าไม่ได้ มันก็จะมีคนมีปัญหา คือกดไม่เป็นไปมาโปรไฟล์ไม่เป็น แล้วถ้าตะกร้านะมันไม่ให้อุทธรณ์ ไม่มีช่องทางในการอุทธรณ์ ลองไปดูหน่อยว่ามีช่องทางในการอุทธรณ์ไหม ตอนกูปักตะกร้ากูไม่ได้พูดเลย แต่อาจจะเป็นไปได้จังหวะแรกอะ จังหวะแรกที่ช่วงกำลังปักตะกร้าขึ้นมาแล้วกูพูดบ้านฟ้า กูลืมไปกูไปพูดตอนต้นไงอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนต้น ตอนต้นคือเริ่มปักแล้วไง แล้วกูพูดไงประเด็นอ่ะกูพูดไปก่อนแล้วไงแต่กำลังปักอยู่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนต้นใช่ ลืม ไม่เป็นไรช่างมัน ครั้งหน้าต้องระวังขึ้นก่อนจะให้ปักตะกร้าต้องพูดก่อน ใครต้องการซื้อของอาจารย์ ตอนนี้ปักตะกร้าไม่ได้สองวัน ดังนั้นอาจารย์จะลงตะกร้าให้ทุกวัน หมูแดดเดียวทอดพร้อมทานเพราะตอนนี้ปักตะกร้าไม่ได้สองวันนั่นหมายความว่ารายได้กูหายแน่ รายได้กูหายแน่นอน สองวันนะ คือคุณแพรรี่เขาไม่ได้ปักมึงต้องเข้าใจอย่างนี้มึงฟังกูนะ คุณแพรรี่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ปักตะกร้า เวลาเขาไลฟ์สดเนี่ยเขาจะไปบ้านเขียว แต่จะมีบางครั้งที่เขาพูดที่เขาจะปักตะกร้า อันเนี้ยเขาจะไม่ลิงก์ไปบ้านอื่น มัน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 คนละเรื่องกันอย่างกูอย่างกูนั่งพูดอย่างเงี้ยกูพูด Facebook TikTok YouTube ได้เลยไม่ผิด แต่มันอาจจะแบบว่าป้องแต่เขาเรียกว่าปิดกั้นคนมองเห็นการมองเห็นคนอ่ะ มันจะปิดกั้นแบบไม่ส่งขึ้นฟีดอะไรอย่างเงี้ยพูดได้เลยแต่แค่มันจะไม่นำส่งฟีดแค่นั้นเอง ช่องไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเพราะไม่ได้ทำกฎผิดกฎเพราะมึงไม่ได้ขายของแต่ถ้าเมื่อไหร่มึงปักตะกร้าปุ๊บแล้วพาคนออกนอกแพลตฟอร์มนั่นแหละมีปัญหาเลยเพราะมันต้องการให้มึงขายที่นี่ไม่ต้องการให้ไปขายที่อื่น ขายบ้านเกี่ยวสิครับแอดมินก็มีกูขายอยู่จ้ากูขายอยู่ มันไม่เกี่ยวกับพูดหยาบ พูดหยาบอะพูดได้ไม่ผิดแต่ต้องแบบว่าไม่ข่มขู่ข่มเหงใครอะ พูดอะไรพูดได้เลยแต่ต้องไม่ข่มขู่ข่มเหงก็จะไม่โดน ไม่เป็นไรสองวันใครจะซื้อของไปเพจ Facebook คนตื่นทำแล้วกัน แต่ทุกเช้าอาจารย์จะปักตะกร้านะ ทุกเช้าอาจารย์จะปักตะกร้าหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวทุกๆเช้า อาจารย์จะเอาลงตะกร้าให้ ทุกๆเจ็ดโมงเช้าอาจารย์จะใส่ตะกร้าให้เลยวันละสองร้อยถุง สั่งบ้านไหนก็ได้ สั่งบ้านฟ้าก็ได้สั่ง TikTok ก็ได้ถ้าบ้านฟ้าจะส่งฟรีถ้า TikTok จะเสียตังค่าส่ง ง่ายๆแค่นี้เลยดังนั้นใครต้องการสั่งหมูแดดเดียวทอดพร้อมทานทุกๆเช้า ไปบ้านฟ้า เจ็ดโมงเช้าเริ่มสั่งได้เลยและ TikTok เจ็ดโมงเช้าเริ่มสั่งได้เลย และอีกสองวันที่อาจารย์ปักตะกร้าไม่ได้อาจารย์ก็จะมานั่งกินข้าวไลฟ์สดเหมือนเดิมขายของ ขายหมูแบบเหมือนเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ย เราต้องออกไปซื้อเองหน้าโปรไฟล์ ต้องออกไปซื้อเองหน้าโปรไฟล์ ได้แค่ไหนแค่นั้น รายได้กูหายสองวันทีนี้ เพราะใน Facebook จะไม่ขายดีเท่ากับ TikTok คนมันติด TikTok มันซื้อง่ายมันกดในตะกร้ามันซื้อเลย มันออกไปหาช่องหาช่องไม่เจอบ้างช่องปลอมนั่งมาเลยไม่ซื้อกัน มันขายไม่ดีไม่เท่า TikTok หรอกยังไงมันก็ขายไม่ดีเท่า เพราะฉะนั้นฝากไว้แล้วกันช่วงนี้ไปซื้อกันที่บ้านฟ้าก่อนนะ ไปซื้อกันที่บ้านฟ้า เดี๋ยวนี้ขายของหาตังค์กูขายของหาตังค์มาตลอด มึงไปอยู่ไหนมา ตั้งแต่วันที่กูไลฟ์สดวันแรกจนวันนี้กูขายของมาตลอดกูไม่เคยไม่ขายเลย แต่มึงแค่ไม่เคยเห็นบทบาทเวลากูขายของ กูขายมาตลอดมึงไปอยู่ไหนมาตาบอดสีเหรอ เวลาจะดูว่าช่องจริงช่องปลอมให้ดูสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีฟ้า ช่องปลอมไม่มีสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีฟ้าช่องจริงมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีฟ้า ที่ชื่อช่องอ่ะเวลามึงหาชื่อมึงดูชื่อเลยแล้วท้ายชื่อมันจะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีฟ้า ง่ายๆเลยแต่ถ้ามึงหาไม่เจอวิธีการพิมพ์ใน Google ว่าคนตื่นทำ คอควายนะ คนตื่นทำ เลื่อนลงมานิดนึงมันจะเจอช่องจริงเลย วิธีเจอช่องจริงนะเจอจาก Google ง่ายมาก ง่ายมากยังไงมึงก็เจอช่องจริงแน่นอน แล้วคนติดตามช่องจริงมีเครื่องหมายมีคนติดตาม เก้าจุดแปด แสนคน มีคนติดตาม เก้าจุดแปด แสนคน